รับประกันคุณภาพครับไม่ดีไม่อร่อยไม่ต้องเอาไปครับ
ครับ โอ้โห เนื้อสวยมากครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับสารพัด Channel เช่นเคยนะครับ ตอนนี้นะครับสารพัด Channel นะครับอยู่ที่ซอยวัดทองเทมิการาม จังหวัดสมุทรสาครนั่นเองนะครับ เจอทุเรียน ร้อยยี่สิบ บาท ก็เลยเก็บบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปวิดีโอนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสารพัด
ขอเนื้อหน่อยพี่
Channel ไว้ด้วยนะครับ ไปท่านผู้ชมเราไปดูกันเลยครับ
พี่สวัสดีครับ
ค่ะ
เป็นไงครับทุเรียนร้านนี้ มากินประจำไหมหรือว่าเพิ่งมาครั้งแรก
เพิ่งมาครั้งแรกค่ะ
อ๋อเพิ่งมาครั้งแรก ขับรถผ่านมา
ค่ะ
อ๋อครับผม ก็เนื้อสวยอยู่เนาะร้อยยี่สิบไม่แพงครับ ครับผมขอบคุณครับ ตัวนี้สวยมาก โอ้โห
เน้นเนื้อกรอบนอกนุ่มใน
ครับผม
เอาร้านแตงโมไหมพี่
ที่ไหนอะ
เดี๋ยวเขาบอก
ครับร้านเดียวกันใช่ป่ะ
ใช่ครับ
อือ
ลูกใหญ่ๆลูกใหญ่
อ๋อลูกมัน อ๋อครับ
ๆนี่เน้นแรงอยู่
สวัสดีครับพี่
ดีครับ
อ่าฝากร้านหน่อยครับ
เอ่อฝากร้านทุเรียนหน่อยนะครับ ร้านอยู่ซอยวัดทองธรรมิการาม
ครับ
ครับผม ทุเรียนคุณภาพครับ
ทุเรียนที่ไหนครับ
ทุเรียนทางจันทบุรีแล้วก็ระยองครับ
จันทบุรีกับทุเรียน
ระยองครับ
ระยองหมอนทองนะครับ
ครับผม
เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับเนี่ย
เปิดตั้งแต่หกโมงครับปิดสี่ทุ่มครับ
สี่ทุ่ม
ครับ
ทุกวันไม่มีวันหยุด
ครับผม
วันหยุดก็คือทุเรียนหมด
ใช่ครับ
<laughs> ขายมากี่ปีแล้วครับพี่
สิบปีแล้วครับ
สิบปีแล้วนะ
ครับ
โอ้โหรวยแล้ว
ยังครับ
<laughs> ครับผมขอบคุณมากนะครับท่านผู้ชมครับได้เห็นคลิปวิดีโอนี้นะครับวัดทอง
ครับ ธรรมิการาม
ธรรมิการาม
ซอยปากซอยสาม
ปากซอยสามนะครับเข้ามาประมาณสองกิโลร้านอยู่ซ้ายมือเลยนะครับ
ครับผม
วัดสมุทรสาครนะครับท่านผู้ชมครับ
รับประกันคุณภาพครับ
รับประกันเนื้อด้วยครับท่านผู้ชม
ครับผมไม่ดีไม่อร่อยไม่ต้องเอาไปครับ
ครับขอบคุณครับ ที่ชื่ออะไรครับ
ชื่อข่าวครับ
ขาว
ครับ
ผมป้อมสารพัด Channel นะครับ
ครับ
ยินดีที่ได้รู้จักครับพี่
ครับ
ขายดีๆรวยๆเฮงๆหมดทุกวันครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับครับเรารู้จักกันแล้วนะครับพี่
ครับ
ครับสวัสดีครับ